สวัสดีค่ะ พบกับช่องเพาะปลูก channel อีกแล้วนะคะ สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนนะคะค่ะสำหรับนะคะเพื่อนๆท่านใดนะคะที่กำลัง มองหานะคะอาชีพเสริมนะคะ ที่จะสร้างรายได้อีกอาชีพหนึ่งนะคะ นั่นก็คืออาชีพ เพาะต้นอ่อนทานตะวันขายนั่นเองนะคะวันนี้นะคะเพาะปลูก channel ก็จะพาเพื่อนๆนะคะมาทราบถึงนะคะวิธีการในการตัดต้นอ่อนทานตะวันนะคะ ว่าเราจะมีวิธีในการตัดต้นอ่อนทานตะวันอย่างไรนะคะ วิธีการตัดก็ง่ายมากๆเลยนะคะ ไม่ยากนะคะ สิ่งที่เราจะต้องเตรียมนั้นนะคะ ก็มีเพียง ใบคัตเตอร์นะคะเพื่อนแล้วก็ เตรียมน้ำไว้ล้างนั่นเองนะคะสำหรับใบคัตเตอร์ที่ใช้ตัดต้นอ่อนทานตะวันนั้นควรจะเป็น ใบคัตเตอร์ที่ ใหม่เสมอนะคะ ใหม่ทุกครั้งเลยนะคะ เพื่อป้องกันไม่ให้ต้นเขาช้ำแล้วก็ ติดเชื้อรานั่นเองนะคะ เวลาตัดเราก็ควรที่จะเปลี่ยนใบมีด ทุกครั้งนั่นเองนะคะมาดูวิธีการตัดเลยนะคะ ง่ายๆนะคะเพื่อน เราก็จับใบมีดแบบนี้นะคะ แล้วก็ทำการ เนี่ยตัดแบบนี้นะคะเหมือนเลื่อยเนี่ยค่ะเพื่อนๆนี่ค่ะ ตัด แบบนี้เลยง่ายๆนะคะ อันไหนที่ติดรากมาเราก็ตัดออกนะคะ การตัดแบบนี้นะคะก็คือจะไม่ให้ ต้นของต้นอ่อนทานตะวัน เกิดอาการช้ำนั่นเองนะคะ เมื่อเราแพ็คใส่ถุงก็จะสามารถเก็บไว้ได้นานนะคะ เป็นหลายสัปดาห์นะคะ โดยแช่ในตู้เย็นนะคะ ได้ประมาณ 2-3 สัปดาห์เลยนะคะเพื่อนๆ ถ้าเรามีวิธีการในการตัดที่ ถูกต้องนะคะ ถูกวิธีนะคะ ตัดไม่ให้ต้นเขาช้ำนะคะทำไมเราถึงไม่ใช้กรรไกรตัดนะคะ เพราะว่าถ้าใช้กรรไกรตัดเนี่ยอาจจะทำให้บริเวณลำต้นของเขาช้ำได้ง่าย เราจะใช้คัตเตอร์ที่มีลักษณะใบที่แบบว่าคมมากๆนะคะ แล้วก็เนี่ยค่ะเหมือนเลื่อยแบบนี้ค่ะตัดทีเดียวให้ขาดอย่างเงี้ยค่ะเพื่อน ตัดแบบนี้นะคะ ต้นเขาก็จะไม่ช้ำนะคะ สามารถเก็บไว้ได้นานนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็คือต้นที่ตัดเสร็จแล้วนะคะ นี่ค่ะ ก็จะยาวประมาณนี้นะคะเพื่อนๆ สำหรับนะคะต้นอ่อนทานตะวันนะคะ พูดได้เลยว่าเป็นอาชีพเสริมที่ทำกำไรได้ดีมากๆนะคะเพื่อนๆเพราะว่า อย่างเราใช้เมล็ด1กิโลกรัมเนี่ยนะคะ เราสามารถเพาะเป็นต้นอ่อนแบบนี้นะคะได้ นะคะประมาณ 7 ถึง 8 โลขึ้นนะคะ ถ้าเพื่อนๆที่ ทำได้ ถูกต้องนะคะ ถูกวิธีแล้วก็เขางอกสม่ำเสมอเนี่ยนะคะ 1 กิโลนะคะ เมล็ดพันธุ์ 1 กิโลก็สามารถเพาะได้ 7 ถึง 8 กิโลเลยทีเดียวนะคะ นี่ค่ะ อันนี้เราขายปลีกอยู่ที่กิโลละ 100 นะคะเพื่อนๆ หรือว่าจะนำไปแพ็คขายเป็นถุงนะคะ ถุงละ 20 บาทก็ได้นะคะ แต่ถ้าหากว่าเราส่งแม่ค้านะคะ ส่งแม่ค้าในตลาดเนี่ย เราจะขายส่งอยู่ที่กิโล 75 บาทนั่นเองนะคะ เพื่อที่จะให้แม่ค้าเขาได้ไปทำกำไรนะคะ ต่อไปได้อีกนะคะ เป็นการเพาะต้นอ่อนทานตะวันที่สร้างรายได้ได้ดีนะคะ เพราะว่าใช้เวลาไม่นานนะคะ เพียง 6 ถึง 7 วันนะคะ ก็สามารถสร้างรายได้ได้แล้วนะคะ อันนี้เราตัดส่งนะคะ ตามออเดอร์ที่แม่ค้าสั่งนะคะ แล้วก็มีส่งตามร้านอาหารนะคะ ก็มี อันนั้นเราขายอยู่ที่กิโลละ 100 บาทเลยค่ะ สำหรับวิธีการตัดต้นอ่อนทานตะวันก็ง่ายนะคะ เพียงแค่นี้ไม่ยากเลยนะคะเพื่อนๆ อันนี้เศษที่เหลือนะคะ เราก็สามารถนำไปหมักนะคะ เป็นปุ๋ยใช้ต่อไปได้นะคะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ถ้าถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้เพาะปลูก channel ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ